สาวมาขอโชคพ่อปู่ศรีสุทโธ พบใบไม้หล่นใส่ฝ่ามือ แถมมีเลขเด็ด เตรียมนำไปเสี่ยงโชควันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์เทวดานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากบริเวณลานบวงสรวงหน้าศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา วัดป่าคำชน บ้านโนนทัน ตำบลบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับมีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากพ่อปู่แม่ย่าไม่ขาดสายนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าวัดป่าคำชนนั้นเปรียบเสมือนคำชะโนดสองนะครับ เนื่องจากมีลักษณะที่คล้ายกันมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นชะโนด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ด้านหลังยังมีลำห้วยน้ำไหลผ่านนะครับ จากการสอบถามน้องมะปางนะครับ ที่เดินทางมาครั้งแรกนะครับ เมื่อกราบไหว้ปู่ย่าเสร็จแล้วนั้น ก็ได้ไปลอดใต้ท้องรูปปั้นพญานาคที่อยู่ริมห้วยนะครับ และก็ยังถือว่าเป็นชาวบ้านกลุ่มแรกนะครับ ที่เข้ามาแล้ว ลอดท้องรูปปั้นพญานาคแล้วขอพรขอโชคขอลาภกันนะครับ ทั้งนี้นะครับ หลังลอดท้องพญานาคเสร็จ น้องมะปางนะครับ ก็ไปนั่งอยู่บันไดริมห้วยเพื่อขอพรนะครับ ขณะแบมืออยู่นั้นนะครับ ก็มีใบไม้หล่นใส่มือด้วยความบังเอิญนะครับ บังเอิญนะครับ เห็นเลขเจ็ดอยู่บนฝ่ามือ ทำเอาคณะที่มาด้วยกันนะครับ ดีใจ แล้วก็เชื่อนะครับว่าปู่ศรีสุทโธนะครับ จะมาให้โชคลาภ คนชอบตัวเลขก็ตีตัวเลขไปต่างๆนานาครับ บางคนบอกว่าเป็นเลขเจ็ดห้าและเจ็ดห้าแปดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับตัวเลขของใบไม้ที่หล่นใส่ฝ่ามือของน้องมะปางนะครับ อย่าลืมนะครับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนีเลขอั้น รางวัลเยอะ สวัสดีครับ